เอาขึ้นไป โอ้ เอาพี่พุทธขึ้นไป ขึ้นไปเลยเอาขึ้นเลยเอาน้องพิมพ์ค่ะ ว้าวเย่ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับโอเค วันนี้พี่พุทธกับน้องพิมพ์มาที่ Kidzoona ศรีนครินทร์ ไป ไปเลย โอ้โห อันนี้ทางลงลูกนี้ทางลง โอ้ขึ้นแล้วนะครับ เอาขึ้นไป โอ้ เอาพี่พุทธขึ้นไปเลย โอ้ อ่าระวังน้องพิมพ์มา ตอนนี้ก็ไต่ปีนตะข่ายฝ่ายแล้วนะครับ เอา โอ้ เอาน้องพิมพ์ไป พี่พุทธไปไหนแล้ว น้องพิมพ์พี่พุทธไปนู่นแล้วลูกมา โอ้ พี่พุทธขึ้นไปแล้วพี่พุทธขึ้นไปแล้วนะ นี้ต้องขึ้นมา อ่ามาลง พี่พุทธครับ พี่พุทธพี่พุทธ ลงทางนี้เร็วเร็ว อะไรครับ สไลด์ไปเลย ให้พี่เข้าไปก่อนให้พี่เข้าไปก่อนก็ได้อ่ะป่ะพี่ไปก่อนครับ เร็ว สไลด์ไป ไม่เป็นไรลูกได้อยู่ ไม่เป็นไรครับกอดอกกอดอก กอดอกลูก ได้อยู่ครับพ่อพ่ออยู่นี่เอาไปพร้อมกันพ่อกับพ่อมา <laughs> เอาพี่ไปก่อนนะพี่ไปก่อนเลยครับ อ่าไปก่อนเลยครับอ่าขึ้นมาลูก นี่เห็นไหมพี่เขาสไลด์เห็นไหมกอดอกลูก อ่าเห็นพี่เขาสไลด์ไปไหมกอดอกไปแล้ว สไลด์ไปเย้โอ้ ไอ้วุฒิขึ้นไปน้องพิมพ์ขึ้นมาเร็ว พิมพ์พาว น้องพิมพ์ขึ้นมาลูก ขึ้นไปขึ้นไป อุ้ยไต่ไป อ่าสไลด์ไป เย้โอ้โห เก่งจังเลยไอ้พูดสไลด์ตามน้องไปลูก สไลด์ไป เย้ เด็กๆชอบ สไลด์ตรงนี้กันมากเลยนะครับเนี่ยนะเดี๋ยวรอน้องก่อนนะลูกนะ ให้น้องออกก่อน เอาไปสไลด์ไป เอาโอเคเอาต่อเลย เอาต่อเลยครับ ลงไปเลยครับ เอาโอเค เอาไปเลยไอ้พุทธมาแล้วไอ้พุทธมาแล้วเร็วเร็วเร็วพี่พุทธรอก่อนพี่พุทธรอก่อน รอให้พี่เขาออกก่อนลูกอ่ะไป ปล่อยนอนลงที่ลูกเย้
พี่พุทธไปพี่พุทธไปโดนแล้วค่ะเอาพี่พุทธขึ้นไปอีกแล้วมั้งหน้าพ่อ
ชอบพี่พุทธชอบ
ขึ้นไปแล้ว อ่ะพี่พุทธถอยถอยน้องเพชรไม่ได้ถอยมาเดี๋ยวเขาสไลด์ลงมา
น้องพีไปทางนู้นทางนู้น
พี่พุทธแม่รอตรงนี้ อ่ะพี่พุทธพี่พุทธมาแล้วลูกพี่พาถอย อ่ะพี่พุทธมาเลย
ว้าย บอบอลกันแล้ว อ่าน้องพิมพ์ขึ้นสิ โอ้โห เอาขึ้นมา ออกไปสไลเดอร์กับพี่พุทธแล้วลูก นู่นไปสไลเดอร์กับพี่พุทธฝั่งนู้นเร็ว ลงไปลงไปเร็ว อุ้ย <laughs> ไอ้พุทธขึ้นมาสไลด์ใหม่ลูก อ่ามาสไลด์ใหม่น้องพิมพ์มา
โน่นน้องพิมพ์ไป
อ่าน้องพิมพ์มา
แป๊บนึงได้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพาไปนะ ตามไปอีกรอบหนึ่งนะ
อ่าสไลด์มาเย้
น้องมาแล้วน้อง
โอเค เขาเล่นมาสองรอบแล้วป้าไปเลยสไลเดอร์พี่พุทธพี่พุทธตรงนู้นไหม นู่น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 
ใจเย็นๆนั่งก่อน
พาไปนู่นเลย
ไหน
นู่นไง
เขาจะไปไหม
เออ
เขาไปเล่นน้ำ
เอาไป นะครับกำลังไปย้ายไป ฐานนะครับไปสไลเดอร์ตรงนู้นเลย
อันเล็กนี่อันเล็กอันเล็ก อันเล็กก็ได้อันเล็กไงเนี่ยค่ะ พี่มานี่มาเดี๋ยวพาน้องพาน้องพิมไปเล่นก่อน พี่ภูเขาจะไปตรงนู้น ต้องใส่รองเท้า โพสมาพี่โพสมา
พี่พุทธครับมา พี่พุทธมาเร็วมา เย่อาสไลด์ไปเลย เอาขึ้นเร็วขึ้นเร็ว เอาขึ้นไล่ ขึ้นไปเลยเอาขึ้นเลยเอาน้องพิมพ์ค่อยๆขึ้นลูก เอาขึ้นไป เอาขึ้นไป เอาไปเย้ว้าย ไป พี่พุทธขึ้นมา โอ้เร็ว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 โอ้สไลด์เลย เย้ โอ้บายเออ อ่ะน้องพิมพ์มาน้องพิมพ์
เอ็นี่กอดอกก่อนหนูว่าต้องกอดอกโอเคก่อน
สไลด์ไปไอ้พี่พุทธรอก่อนพี่พุทธรอก่อนลูก พี่พุทธรอก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะพี่พุทธอ่ะพี่พุทธไปเลย อ่ะไปเลยลูกอ่ะออก อ่ะไป โอ้ อ่ะเลย อ่ะไปเลยค่ะ อ่ะน้องพิมพ์มา เก่งจังเลย อ่ะน้องพิมพ์สไลด์เลยลูกไม่เป็นไรค่ะพี่เขาอยู่ตรงนั้นเอง ไปเลยสไลด์เลยค่ะ อ่าน้องพิมพ์ไปแล้วนะเย้ อ่ะพ่อลงไปด้วยอ่ะพ่อลงไปด้วยนะ เย้ เออ ว้าย ว้า ไม่เขาไม่ขึ้นค่ะต้องขึ้นทางนี้ค่ะ ใช่แล้ว โอ้ย โอ้ย อ่าน้องพิมพ์ขึ้นไปครับพี่พุทธเร็วเร็วโอเคสไลด์มา ว้าวเย่ อ่ะขึ้นไปขึ้นไปน้องพิมพ์ขึ้นไป ลูกขึ้นทางนู้นลูกขึ้นทางนู้น ขึ้นทางนู้นลูก ว้าวเออ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหนอนเปรย์นะสบายเลย เรียนอะไรกันพี่พุทธจะขึ้นด้วยใช่ไหม อ่ามานั่งกับพ่อเร็ว
ไม่นั่งกับ
อ่ามานั่งเลยลูก อ่านั่งเลยครับนั่งเลยครับ อ่าเอาขึ้นเลยขึ้นเลย จับดีๆ อ่านั่งลงโอเค
นั่งลง
<laughs> นั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้
ไม่นั่งกันนี้
นั่งนั่งหลังข้างหลัง นั่งข้างหลังอย่างนี้เนี่ย นั่งข้างหลังอย่างนี้นั่งอ่าโอเค โอ้โหหลับแล้วนะคะ จะนั่งไหมครับ โอ้หลับแล้วเหรอคะโอ้โหนอนหลับสบายเลยนะคะ สมัยสบายอย่างนี้นะคะ <laughs> ว้าวเย้ เย้ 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 อ่ะไม่ไม่แล้วโอเคโอเคโอเค โอ้สบายจังเลยค่ะ โอ้สบายจังเลยค่ะ อ่ะไปนู่นไปลูก อ่ะไปสไลด์อุ้ยมีวุฒิน้องพิมพ์ไปสไลด์เร็วอ่ะรอดไปลูก นี่นี่นี่ลูกบอลอยู่กับพ่อเร็ว อ่ะไปรอดไปรอดไป อุ้ย น้องพิมพ์มาทางนี้น้องพิมพ์มาทางนี้ลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ่าไป อ่าไปเร็วเร็วเร็ว ว้าว <laughs> พี่พุทธเดี๋ยวรอก่อน ไป ไอ้พุทธไปเลย ไม่ต้อง ไปเลยลูก เย่นอนลง เอาออกก่อนครับพี่พุทธลุก พี่พุทธลุกขึ้นมา อ่า ขึ้นไปขึ้นไป สไลด์มา โอ้
ระวังเขาจะหมด
อ่ะ bye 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 เออดูท่าดูท่า สไลด์ลงมา เย่
เดี๋ยวเลื่อนแล้วน้องพิมพ์ลงมาตรงนี้แล้วมาไม่เอา
ว้าย
เฮ้ยมีนิดเดียว หมดนะลูก
ไม่มีช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไปขึ้นไปเลยมันลื่น
ไอ้พุทธขึ้นไปอีกไอ้พุทธขึ้นไปอีกลูก ไอ้เพื่อน อ่ะขึ้นไป <laughs> โอ้ โอ้
พี่บัวพอแล้วลูกไปกลับบ้านเถอะไป ไปแล้วไปกินข้าวกัน เออไปแล้ว เข้าไปทางนี้ทางนี้ไม่สูงทางซ้ายเนี่ยบอล ทางตรงนี้ลูกพี่
อ่ะปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปไม่เป็นไรลูกกันเลย
ลงมาแล้ว เก่งมากพี่โบ๊ทยังไม่ให้น้อง เราขึ้นไหวป่ะพอยา เอาอีกไหมลูกไปรอบนึงไปแล้ว เอาอีกไหมคะพอยา
ทางซ้ายเลยลูกขึ้นไป ทางไหนทางนี้
พอยาพอแล้วนะ
ซ้ายไป เย้ ไอ้พุทธทางนู้น
ไม่ทางนี้
ไปกับพ่อไปกับพ่อทางนี้
ไม่ไป
นี่นี่เพื่อนเพื่อนเข้าไปแล้วลูกไป
ไม่
ไปไปกับพ่อทางนี้ไป พ่อพาไปเลยเห็นไหมเนี่ยสไลด์ไปเห็นไหมเพื่อนเข้าไปแล้ว เออ ไม่น่ากลัวเลยลูกไป ไม่น่ากลัวลงได้เลยเย้ ว้าว อ่ะสไลด์ไปเลย กอดอกด้วยเย้เย้ พอลงบ้างเออ เย้ เอาไปทางนู้นเลยไปทางนู้น นั่งเลย อ่า อ่าจับดีๆนะ อ้าว อ่านั่งดีๆนั่งดีไหม อ่านั่ง ไอ้พี่พุทธลุกก่อนโอเค พี่พุทธเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลูกระวังระวังระวัง ไม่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 เดี๋ยวตกเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น อ่าเดี๋ยวพ่อช่วยมาอ่ะขึ้นเลยครับเดี๋ยวพ่อช่วยแล้ว
แต่ว่าระวัง อ่ะให้น้องเล่นด้วยอ่ะเดี๋ยวได้โยนกันโยนกันโยน
อ่ะหมุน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 
พี่พุทธไปยัง
หมุน
อย่าอย่าหมุนแรงอย่าหมุนแรงเวียนหัว